100 พัน
100 พันหนึ่ง ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกนะ นางหน่อยเนาะ นางหน่อยข้าพักดี เออ ข้ามันกับพักดีคนดูละ คันถูกก็ได้ คือพักดีแล้ว คือนั่งไปต่อยืมนั่งไหน
สวัสดีครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็คือวันที่ 25 เริ่มแล้วนะคะ บุญก็ ผู้ใดก็เพิ่นสิมาบวชชีพราหมณ์หลายเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเทิงหอทุกปู่ก็มีค่ะ
ครับ
ทีมงานของเฮาก็มีนะคะ เพิ่นก็สิออกไปวัดค่ะ แม่ครูก็สิอ่านรายชื่อให้เนาะค่ะ ที่เพิ่นร่วมบุญมา นางสลอม บกน้อยนะคะ ถวายปู่ 500 แม่ครู 200 ยิ้ม 200 นาคน้อย 100 นะคะ ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆ นะคะ
ขอบคุณครับ
นางน้อย 100 ค่ะ อันนี้ก็คือ นางวิทยาแก้วโบเนาะค่ะ แก้วโบเนาะ
ครับผม
ถวายปู่ 300 ยิ้ม 100 นาคน้อย 100 ค่ะ
ขอบคุณครับ
เพิ่นร่วมบุญมานะคะ หลายผู้หลายคน อันนี้ก็คือ นางกองนะคะ
กองโบสถ์
ค่ะ นางกองโบสถ์นะคะ
ครับ
ถวายปู่ 500 ยิ้ม 100 นาคน้อย 100 ค่ะ ของยิ้ม 100 นาคน้อย 100 ค่ะ ไปนำกันกันเนาะ อันนี้ก็ผ่านมาทางช่องยิ้มคือเก่านะคะ นส.ณัฐธิดา โสดแก้วนะคะ ถวายปู่ตา 2,000 บาท แม่ครู 500 ยิ้ม 200 แตงโม 200 วัน 200 เอก 200 ไอซ์ 100 ณัชชา 100 ค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจัดการให้นะคะ ยิ้มสอง
ขอบพระคุณครับ
200 ค่ะ แตงโมสอง อ่ะ แตงโม 200 จ้ะ แล้วก็วันเอกคนละสอง
วันเอกนาคน้อยคนละสอง
นาคน้อยคือบ่เขียน
ลืมเด้
คือเขียนนาคน้อย
นาคน้อยบ่เขียนเนาะ เดี๋ยวเด้อ อันวันกับเอกอ่ะ เป็น 400 ทอนหก 400 ทอน 600
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของนาคน้อยสองเนาะ วันนี้มีไอซ์กับหญิงคนละ 100 เนาะ อันนั้นครบแล้ว อันนี้ของแม่ครู 500
ครับผม
ของปู่ 2,000 เนาะ
ครับ
สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
มีรายชื่อปู่
หลายคนแล้วได้ลูกมันมาเยี่ยมค่ะ อันนี้ถวายปู่เนาะค่ะ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะ 500 บาท แม่ครู 200 ยิ้ม 200 ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็มีคุณเอมมี่นะคะ เอมมี่นะคะ ที่เพิ่นผ่านมาทางช่อง บ่ทางช่อง <laughs> ทางอันไลน์ของแม่ครูนะคะ เบอร์ของแม่ครูค่ะ ค่ะ ของคุณเอมมี่นะคะ เพิ่นร่วมสะสมสร้างบุญมาเรื่อยๆนะคะ 2,000 บาทค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สาธุ
เพิ่นก็ออกค่าขนมหวานซอย
ค่ะ
500 อยู่ค่ะ
นั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ร่วมบุญมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะ บ่ขาดสาย ขาดสายบุญค่ะ ที่ได้เฮ็ดได้สร้างร่วมบุญนำกันกับแม่ครู แม่ครูก็ขออนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะ ค่ะ เป็นงานใหญ่ มื้ออื่นก็ฉลองเนาะค่ะ ฉลองให้ว่าบัวลำบวงสรวงเนาะค่ะมีการละเล่นหลายสิ่งหลายอย่างก็มาเสพมางานให้รุกขเทวดาเนาะค่ะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดไป สิ่งที่มองบ่เห็นโต แต่ว่าสามารถดลบันดาล หรือว่าเฮ็ดให้ลูกหลานได้มีบุญ ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมบุญกันเนาะค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ ค่ะ ฉลองศาลาการเปรียญนะคะ เฮ็ดก็พอดีบ่ทันถึงปีก็เสร็จเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ด้วยแรงบุญและแรงศรัทธาของเอฟซีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่แม่ครูเป็นสะพานบุญให้นะคะ ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างไป เดี๋ยวนี้กำลังสร้างแดนนรกเนาะค่ะ ก็อีกบ่นานเกินรอ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ สิ่งที่แล้วแล้วก็แม่ครูก็มาฉลองเนาะค่ะ เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณก็ผ่านไป บัดนี้เบิกเนตรท้าวกุเวรนะคะ คนอาจจะบ่รู้ว่าท้าวกุเวรคือไผ ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณ แต่ว่ามันก็เป็นคนละปางนะคะ
ปางเทพ
ค่ะ ปางเทพของเพิ่น
ครับ
และก็พร้อมกับถวายกุฏิสามหลังนะคะ กุฏิพระนะคะ ค่ะ พร้อมกับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แม่ครูพาไปเฮ็ดสร้างที่วัดป่าบ้านมืด วัดปู่เททองค่ะ มาเบิ่งมาร่วมบุญนำกันนะคะ ยามกลางเว็นก็มีแม่ทองแปน พันบุภา
ครับ
กับหมอลำหัสดีนะคะ ตลอดมื้อเนาะค่ะ ยามกลางเว็น ตอนกลางคืนก็คือวงดนตรีชุดใหญ่ หอมหวนเทพรุ่งเรือง สาธิตทองจันทร์ แล้วก็รุ่งโรจน์เพชรธงชัยนะคะ นักร้องเฮามีหลายเนาะค่ะ ค่ะ เป็นร้อยชีวิตพุ้นล่ะเนาะค่ะ
โอ้โห
ค่ะ บ่เป็นธรรมดาเด้ วงใหญ่เด้
<laughs>
แล้วก็มีหลายค่ะ มีสอยดาวเนาะค่ะ ให้ว่าของสอยดาวเต็มเพียบเนาะค่ะ
เดี๋ยวเราไปเอา
มีฮอด อีหยังก็ปู่เห็นมีฮอดหมูพร้อมติ
มีฮอดหมูค่ะ หมู
หมูน้อยๆน่ะ
หมูน้อยเป็นตา
หมูแคระ
หมูแคระเพิ่นให้เอาไปเลี้ยงเลย
อ้วนอ้วนค่ะ
ผู้ใดสิจกสลากได้ มื้อวานเห็นเพิ่นล้างมา เอาหมูคือเป็นตาฮักแท้ปู่ เอามาหยังว่ามาแจกคน
อย่าว่าแม่ครู อย่าว่าแม่ครูจกได้หมู
สี่ห้าโตแล้วนะคะแม่ครู
แต่ว่าแม่ครูจกได้หมู
สี่ห้าโตค่ะแม่ครู เราไป
ประมาณหลายอยู่
ไปเบิ่งหน้าแม่หลักหน่อยตาฮัก
เพิ่นล้าง เพิ่นล้างอย่างดีเลย ไปเบิ่งแล้วมื้อนี้เพิ่นได้มาแล้ว
นี่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
ค่ะ บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่นะคะ ที่ 26 ลูกหลานได้เอาฉลองศาลา
เออ โชว์กันหยังก่อน
โชว์เรื่องหมูปู่
เออ นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ วันนี้เป็นวันที่ 25 เหมือนมื้อเหมือนเวรใช่ไหม
ครับปู่
พรุ่งนี้ผัดเป็น 26 ใครจะตกหมูได้ว่าซั่นว่า มาขาดแค่หมูกับมือคือเวรจะเริ่ม
ครับปู่
จะไปหารังแกขาจะลืมเด้อ เออ ขั้นใดเราจะเอาไปกิน ลืมเอาไปกิน เขาให้เอาไปเลี้ยง เข้าใจไหม
ครับปู่
ว่ามันไปให้หมูหันหรือ เออ มันคือบาปลืมได้ลืม
ครับ
ปากแห้งคือลืม เพราะไปคลองบ่รู้ว่าลืม
ครับ
ปะโถลืมเมื่อหัวเคี้ยวกันว่ะ ลืม
ครับ
คือบ่ได้ลูกลืม
อย่ายิ้มได้ครับปู่
ลืม
ครับ
เขาว่าลืมเอาว่าทะยอกลืมบ่ เพราะว่าเพิ่นจะฮักคือกันกับลืมลืม
ครับปู่
เออ ถ่ายรูปว่ามันลูกแฝดผมลืม กับหมูน่ะ ว่ามันธรรมดาลืม
ตัวทองลากขี้ดิน
แต่ว่าถามว่าถึงมีคนได้หมูบ่ คนในวงการของเฮานี่ว่าซั่น ได้ พ่อสิจับให้เด้อ เดี๋ยว ผู้ใดขี้คร้านพ่อสิจับหมูให้เด้อ อีนาง เดี๋ยวอีนางก็ตาย บ่เอาว่าซั่น อีนางบ่รอด สิรอดบ่รอด กันแต่อีนางบ่รอด คือบ่ได้หมูมาบ้านบ่ได้เรื่อง อีนางบ่รอดนะแหม
ครับปู่
อีนางนี่พาพรกับบ่ได้ บักเขือเอกกับบ่ได้ อีนางก็คือหมูแค่ละ อีนางก็คือบ่ได้ คือบ่ได้หมูบ่เนาะ อีนางก็เนาะ
หาหมูปล่อยเลย
อ้าว รับขัน เออ อะ ลูกหลานร่วมเพชรร่วมขังร่วมกินร่วมทานเนาะลูกเนาะ หลายผู้หลายคนผ่านมาทางช่องแตงโมพารวย เออ ได้ยินข่าวอีพ่อเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน วันที่ 26 ร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามอยากได้บุญ เออ อยากไปนำอยู่ดอกอีพ่อ กำไปบ่ได้มันอยู่ไกล ว่าซั่นจะส่งแต่ปัจจุปัจจัย อนุโมทนาสาธุบุญไปด้วยกันนะลูกนะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เออ ผ่านมาทางช่องอีนางแตงโมเนาะ เออ อันนี้ผ่านทางช่องยิ้มเรารวย นางวิทยาแก้วโบ พร้อมกับนางฉลองบกน้อยกองโบสถ์เนาะ ร่วมบุญร่วมกุศลมา บ่ได้ขาดสายดอกอีพ่อว่าซั่น คือเสียงเรียงนามผู้ข้าก็บ่เปลี่ยนดอกคือเก่านั่นล่ะว่าซั่น อ่ะ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอาเจริญเจริญมาลูกมา
สาธุ สาธุ
ถ้าเวลาสักหน่อยแล้วยังวะ
ครับปู่
อันนี้นาง นอของนักชื่อดังโขดแก้วผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรู้ว่าถวายองค์ปู่2,000 บาท เออใหายแม่คู่ใหายคืมงานน้ำอือพอขอโชคน้ำมือนี้อาหารกลางวันเร็วๆพอเร็วๆฝ่ามันคือว่าท่านเอาไปทำไมชิบหกขนาด
16
เร็วๆด่วนด่วนขอให้นางนะคือดาวมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยคลิปเก่าน้ำเอาถูกหมาเราด้วยลูกเด้อ
ด่วนสิ
อันนี้เอฟพีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยเออหลายผู้หลายคนหลายคือเขียงเรื่องน้ำอือพอเพิ่งบากฝากมาไว้ข้างโอ้มึงว่าหนึ่งยืมเฮ็ดงานหนักเลยพอว่าข้าง คนเริ่มฝากบุญแล้วว่าข้างเริ่มมาเฮ็ดบุญแล้วว่าข้าง
จ้า
ครับปู
ผู้ใดก็อยากเฮ็ดเนาะเออพักกันว่าโอ้เมื่อคู่ผ้าเฮ็ดผ้าแข่งเราเป็นโกเป็นตอนอือเราแล้วอือบ้านเมืองเพิ่นแข่งสาราจังว่าหลายปีว่าได้เนาะ
ครับปู
เอออันนี้สร้างบึกเดียวได้โอ้ผู้ขาดอะเกิดช้าๆว่าคันกับเคสน้ำเพิ่นอีกคือเก่านั่นแหละใช้ฝากยืมเออยืมเออเอาไปคืนให้อีพ่อตาเด้อว่าคันว่าน่ะยืม
ครับปู
เออเพิ่นเว้ากันขันเด้อพอได้เงินนะ
ครับ
เออเอาให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อลูกเด้อให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมานทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเพื่อพบผู้พระนาเพื่อปัจจุบันชาติของเฮาทุกมือทุกเว้นนี่ให้มือคือมือกินให้คือได้คือเบอร์ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อเฮงเฮงปังปังคุณน่ะยืม
สาธุสาธุครับปู
ถามพ่อแล้วไหม อือพอถามพ่อแหวนอือพอเบื่อว่ะค่ะ บ่จักคักบ่จักตกหน้าตกหลังเนาะ
<laughs>
อันนี้ของขายของยืมวะเนี่ย
ครับมา FC ยิ้มครับ
ของผู้ใด เออบ่มีคือนะมีแต่คือยืมเนาะ
ครับ ครับปู
เออถวายไปกูไปไก่ให้ยืมพ่อมากันให้แม่คู่น้ำอ่ะให้มือโคกมือรามือโคกมือหมานะลูกนะหึงๆแล้วก็รวยๆทุกผู้ทุกคนนั่นแหละได้รู้ดอกบ่ออกคือออกเสียงก็ได้บุญคือเก่านั่นแหละ ผ่านมาทางช่องอีหนังแตงหมูพารวยใต้โต๊ะหนังแต่ง199ใต้โต๊ะเอาใต้โต๊ะแล้วลูกเด้อเอาพอให้ใต้โต๊ะแล้วเอาเรียบร้อยหนังแต่ง เออขอใต้โต๊ะอีพอว่ากัน พ่อขอรัดคิ้วเลยว่าพอ มือนี่อยากได้มือโขกมือราบอยากได้เงินได้ค้ำไปคือเนื้อกูเนื้อกึ่งว่าค่ะอือหนังแต่งเนาะ เออข้างจากใจก็ไปคือกันทั่ว เขาก็ขายเครื่องยึดตำบักหอกบักหุ้งกับแค่19 บาทนั่นเรื่องอะไรอืม
19 บาทมาปู
ไปคือแล้วลูกเด้อเอามัน หึงหึงแล้วก็รวยๆอันนี้ของใครเอมือนางเอมือขอถวายขอสะสมสร้างบุญ 2,000 บาทอีพ่อขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยตลอดไปนะนางเอมืออยากมาหาอีพ่อคือจังไรจากมือเงินค่าเครื่องบินไม่งงไม่ยากหรอกถ้าจากมาอีกค่าเครื่องบินก็แค่ 780 780 780นะลูกนะ
จ้าแม่ขึ้นหออยู่จ้าแม่ จ้าแม่ บอกกันนะ 780
780ไว้อีนางเอมือเด้อข้าอยากมาหาพอมันบ่แพงหรอก อันนี้นายวิรัตสารพล นางอรดีสารพล ขอสะสมทางบุญ 200 บาท ฝากมาทางช่องอีนาง อีหยัง อีนางนางน้อยว่ะ ของอีนางนางน้อยว่ะ ฝากน้ำอีนางนางน้อยบ่มีช่อง จากคนบ่มีช่อง เออ ฝากมาน้ำอีนางนางน้อย จากคนบ่มีช่องนะพ่อนะ เออ อ่ะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาย เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ พ่อรับให้แล้ว อันนี้ของใคร เออ นางก้านเพชรก้านทองกับตาทองมืออีกแล้ว เออ ร่วมบุญสะสมสร้างวันนี้ 450 อีพ่อหมายไหม 450 มันคือไหม เออ ของนางก้านเพชรเนาะ กับนายทองมือ เออ ครับ สมสร้างบุญ 450 อีพ่อมือนี่แม่นบ่ 450 บ่แม่นเด้อ วันนี้ต้อง 590 ถึงจะถูกนะลูกนะ เออ 590 590 นะลูกนะ อ้าว ให้อีนางหล่ะ เขาบอกหล่ะ มือโขกมือหล่ะ มือโขกมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ อาจจะลืมจะเริ่ม อันนี้ขอใครมาถวาย เออ นางดวงปีจันทร์ศรีถวายปู่ค่ะเนาะ นางสาวสังวาลย์กับแม่นวัน นางสังวาลย์นามสกุลโคตรเกี่ยว และครอบครัว นางนิตยาพลทิรักษา และครอบครัว นางผักกายมาศ จันทร์เวียงชัยและครอบครัวเนาะ เออ อ่ะ ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เออ ถวายป่าไปโปรท่านว่ามันปัจจัย ว่ามันปัจจัยโปรท่าน อันนี้ขออีนางนางน้อยขอให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ อย่าหน้าบูดนะ พรุ่งนี้ห้ามหน้าบูดนะ ยิ้มอย่างเดียว ถ้าไม่ยิ้มแล้วถือไม้เดียวนะพรุ่งนี้นะ เต้นไม่ดี ระวังให้ดีแล้วหักค่าตัวเนาะ
ครับ
หึงๆ แล้วก็รวยๆ เอามาทางนี้เร็ว ทำงานด่วนเร็วๆ มา มา มาเร็วๆ อันนี้ของใคร
ของนางหน่อยค่ะ
เออ ผ่านมาทางช่องบักเทือ เออ ขอบแหวนคือนี่ยังไม่จ่ายนางหน่อยพาพักซื้อ เออ ขอสะสมทางบุญ 2,000 บาทให้วันร่วมทำผลไม้ด้วยว่ะ
100 พัน
100 พันหนึ่ง ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานนะลูกนะ นางหน่อยเนาะ นางหน่อยชาพักดี เออ ข้ามากับพักดีคนดูละ คันถูกบ่ได้ค่ะ คือพักดีเนาะ คือนั่งไปต่อยืมนั่งนั่งเรื่อง
ครับปู่
มือโขกมือลาภมือโขกมือหมานนะลูกเด้อ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ อ่านดูดึงไม่แห้ง อื้อนั่งหนักหน่อยเอาไป อันนี้ของใคร เออ เอฟซีผ่านมาทางช่องบักเทือ เออ เหมือนเดิม เออ ให้มือโขกมือลาภมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนทั่วหน้าทั่วตาเด้อลูกเด้อ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ เอาพอคือเปล่าแต่ทำงานราชการมาเปิดราชการมาบ่ว่า เออ คือจังได๋ก็บ่แพ้เนาะ
นี่จ้ะ นางจา นางจารุณี
เออ จารุณี
จ้ะ ผู้เพิ่นสิเอากลองยาวมาจ้ะปู่
แล้วนางจารุณีก็เอากลองยาวมาบ่
จ้า
พ่อกับบ่ลืมบึมบ้า จ้า ลืม เอาเด้อ เอาเด้อ พ่อเต้นบ่มือเต้น เต้น
จ้า เต้น เพิ่นกำลังนำกลองยาวมาจ้ะปู่
เต้นแล้วเด้อ
ครับปู่
ได้ยินว่ากลองยาวเต้นแล้วเด้อ
ครับ
โอ้โห ม่วน
จ้ะปู่ คารวะปู่
ม่วนคักเนาะ เอากลองยาวบ่
จ้า
นางรำคือขี้ร้ายแท้ ผู้ใดล่ะคือรำมื้ออื่น เดี๋ยวบ่งั้นมันจะเหี่ยวเหี่ยว
ให้หมอลูกไปแจมนำมาปู่
เอาก็ไปแจมไปเต้น เขาก็บ่เจอคือกันน่ะเนาะ
มีแต่ไทเฮานี่
เออ ก็มีแต่เจ้าของนั่นล่ะ เขาบ่ได้ว่าผู้อื่นเหี่ยว เว้าก็นี่เว้าให้เจ้าของนี่เว้าให้คือหมู่นี่ได้เหี่ยวนั่นน่ะ
เอ้ย นั่ง
อีนั่นก็ไก่เหี่ยว อีนั่นนั่นก็เหี่ยว ไปเหี่ยวเป็นไห้นะ อีนั่นไปเข้ามาเหี่ยว อีนั่นนี่พับพับก็เหี่ยว อีนั่ง อีหยังก็ อีนั่งบุญรอด
จ้ะ
เหี่ยว ช่วงไหนคือบ่เหี่ยวอะ
เหี่ยวหมด
มีแต่พวกเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น โอ้ นางรำทำไมเนาะ จะเอาที่ไหนเนาะ สวยๆ มาให้พ่อดูน่ะ มีไหมเนาะ นั่งตึงๆ น่ะ ยืม ตึงๆ สวยๆ อายุ 15 15 แล้วก็ 15 น่ะ ยืม
เดี๋ยวลูกหาให้จ้ะปู่
15 แล้วก็ 15 มา ได้ว่า 15 15 ได้ว่า คันได้จัดไป เออ กองเงาน่ะ
จ้ะปู่
คันได้ 15 น่ะ โอเคบ่
จ้า
เออ ขอให้นางอะไรนะเนี่ย นางอะไรนะเนี่ย
นางจีรนุชจ้ะปู่
ถวายกองเงาน่ะ
จ้าปู่
เอาให้ได้นะลูก 15 นะ ถ้าได้ 15 เอานางรำ 15 นะ ให้มือโชคมือลาภมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา พ่อถามนะเขา พ่อเฒ่าแล้วก็อยากได้แค่ 15 มันเฮ็ดจังใดได้ยืม ใจคนมันห่างได้อยู่บ่ยืม
ครับปู่
อายุหลายมันแค่ตัวเลขได้ยืมเลย
ครับ
ความสวยความงามบ่ลดลงเลยคัน 15 นั่นน่ะ
บ่ลดบ่ปู่
โอ้ บ่ลดลงดอกยืม แต่ว่าผู้เฒ่านี่จื้อเหี่ยวลงแล้ว 70 80 เหี่ยวแล้วยืม เบิ่งจังได๋ก็บ่สวยบ่งามมายืม
ครับปู่
คัน 15 นี่พอดีเลยเพราะว่า ตึงตึงเปี้ยะ ให้ถามแล้วพอถามอีกแล้ว พ่อมักแต่อายุ 15 มันบอกกับเมื่อ ให้ถามไว้อีนั่นท้องแปลงแห้งเฒ่าว่าซั่น พ่อคือเอาอะ อันนี้เขาร่ำหรือ เขามาร่ำหรือ รำประวัติศาสตร์นะ เขามาร่ำ เออ แต่ว่าความสวยงามก็อยากเบิ่งเด็กน้อยฟ้อน ฉันก็ว่า กลางบ่ลืม
ครับปู่
เอวลืม เอว
เอว
เอวแบบได้ 15 ลืม
ปู่ ขอติปมื้อนี้จ้ะปู่
15 กันนะ
จ้ะ
15
อีนั่นเขาแปลงบ่ได้จื้อดอก อันนั้นเขาเฒ่าแล้ว เขาก็รำได้เนาะ
ครับปู่
รำประวัติศาสตร์เนาะ เออ รำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง รำทางพุทธศาสนา สอนลูกสอนหลาน เป็นครูบาอาจารย์ เออ เฒ่าก็สมควรอยู่ดอกนั่นแหละ เกิดแต่โดนแล้วอันนั้น
ครับ
เออ ทั้งเที่ยวมาก็บ่ได้จื้อดอก ตามวัยตามยุคนั่นละ แต่ว่ากองเงาอยากได้ 15 มา เฮ็ดจังไดคือได้ล่ะนั่งกองกอ
จัดแล้วจัดเลย
พิจารณาด่วนให้เด้อเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวลูก
ช่วงบ่ายท่านว่าช่วงบ่าย15น่ะอายุ15
ทันอยู่ปู่
บ่ายโมงเด้อลืม
ครับปู่
15บ่ายโมงเด้อลืม
ครับปู่
มันคันจังซั่นค่ำไรมันถือว่าท่านเด็กน้อยเลิกเรียนเขาถือไปเรียนก่อนน่ะแหม
ครับ
ต้องเอาบ่ายโมงบ่เชื่อเออเร็ว
ครับปู่
บ่ายโมงน่ะบ่ายโมงกว่าๆก็ได้หน่อยเดียวบ่ายโมงหน่อยเดียวแล้ว
ครับปู่
มันถือว่าท่านคือเขาเลิกโรงเรียนเขาหนีคือฮะ
ครับ
ต้องรัดมันไว้เข้าใจว่าคือหาเด้อ
ครับ
จ้าปู่
มันก็คือหาให้เขาเล็กนะเขามือนะ
จ้าปู่
แต่ว่าพอมาเตือน
จ้าปู่
ฮะ
นางธิดาหารพันธ์จ้ะปู่
เออนางธิดาหารพันธ์ว่ะเออนางธิดาหารพันธ์ร่วมสะสมสร้างบุญ1,000 บาทร่วมบุญนางแม่ครูว่าคือข้าวหกว่าข้าวเออเอามือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะเริ่มพอซุ่มเฮาว่าให้เก่งนะคือพอให้เก่งพอกับพอกับว่าดอก
อันนี้ของลูกจ้ะปู่
พอกับแค่วเดี๋ยวคือระลืม
<laughs>
เออเขาเจ้าใส่ว่าเหี่ยวถือว่าเก่งกับคนเรื่องเนี่ยว่าค่ะเครียดบ่รู้เรื่องเพราะว่าท่านก็เครียด
ครับ
กำลังเปลี่ยนใจแล้วว่าค่ะเออผู้ขาแห้งแก้ตัวงามมาว่าเหี่ยวว่าหนึ่งหมายว่าค่ะว่าไปหัวมันก็ว่าค่ะ
แล้วสิหาได้ว่าที่หามาแจก
เครียดให้ผู้ด่าว่าค่ะโอ้เครียดให้มันมองมือบ่เบ้นได้เขาเครียดให้พ่อน่ะนางเอกชัยพวงหงยานางวิไลวันกอบขอร่วมบุญเออ1,000 บาทขอให้ได้ติ๊บอีหยังอื่น
โอ้ยติ๊บกับเขียนฝ่าวปูแล้วเขียนมาเหมือน
ให้ติ๊บไผ่
ติ๊บแม่คู่มือกันจ้ะปู่
เออกระเป๋าจะเหมือนคือให้ติ๊บไผ่ขอให้ติ๊บ
ขอให้ติ๊บเขียนมาเหมือน
เออมาถวายพันขอให้ได้ติ๊บว่าค่ะเรื่องมันเรื่องเข้าใจว่าเรื่อง
บ่เข้าใจครับ
อ่านหัวขอมันง่าย
ขอให้ได้ติ๊บให้แม่คู่ค่ะปู่
ให้ได้ติ๊บไปจับให้ให้ได้ให้นั่งรองนั่งร่างได้อือพอว่าค่ะอ้าวจะให้ติ๊บให้จับก็ไปเอาทำแม่คือผ่าก็ยังบอกอยู่นั่นนี่
จ้า
ก็ให้ได้คู่ได้ราบมาละเอาไปคือเฝ้าร้ายเกินลงเหมือนไปเงินดูได้บัตรคือเขามากับวงไหนก็เออก็เออมันลงเหมือนแล้วเพราะจะจ้างบาท
เอาแบบสามตัวเมื่อวานนี่ปู่
กูลงคือผาเมื่อขาออกมาเขียบออกคือหกกูลงคือผาเมื่อขาออกคือหกคนแม่มึงควรหลายมังดูอยู่
ครับปู่
อีหลังว่ะกูลงเปลี่ยนคือกับคือผาว่าค่ะหาออกออกคือหกไก่ก็ยังไม่เกือบมันคืออะไรคือพวกคือนะเนาะ
แม่นจ้ะปู่
เนี่ยคือว่าเปิดขนาดนะมันคือบาปมันจะตุ่มกันก็ คือได้ คันทางบ่บอกก็บ่รู้เรื่องเลยเล็กน้อยก็มา คือได้อีหลียังว่า
ออก 16 ติปู่
บอก 15 จะไปออก 16 ก็ยังว่า เออ บ่เขาจะกูฟ้าวเมิดเงินในไว้ เรียบร้อยแล้วบ่เชื่อเออ เรื่องก็คอยโอนด่วนว่าซั่น คือพอว่าอีกแล้ว กูจะได้ฟังตอนสุดท้ายแล้วว่า กูลงจนเมิดแล้วจะมาว่า 16 ว่าซั่น ซอยบ่ได้เนาะลุงเนาะ
ครับปู่
เออ ซอยบ่ได้ เป็นกรรมเป็นเวรไผมันนั่นล่ะ เขาบ่ให้คืนพร้อมว่า
มื้อนี้มีแค่นี้บ่จ้ะปู่
อีหยัง
ตัวเลข
เขามือหน่อย มือหน่อยก็ยากเนาะ
จ้ะ มันจะเครื่องกระดาษ
ให้นำเพราะว่าเอาแข็งๆ ว่า
ส่วนสีคำ
หานั่นว่าอยากได้แข็งๆ หา โอ้ ก็ถามเขาหาหำก่อน เรื่องว่าหำเอ้ย กันไหนดูมาได้ โอ้ เอาข้างคือเห็นมาคู่อีกแล้ว พวกงามเนาะ โอ้ย ไอ้เอียงคือว่าโตขักเลย ผู้งามกูแบบว่า ว่าคำบ่งามบ่มานั่งนำเลย นั่งแต่น้ำคนงาม ผู้งามกูก็มันคือเสียที่เดียวกัน เรียกว่าลูกเสียที่เดียวกันเนี่ย
ครับปู่ ครับ งามคือกันครับปู่
คือกันกับพ่อลูก งามมาคู่เรื่องเนี่ย อันนี้พ่อ เสียที่เดียวกันบ่ลืม
ครับปู่
ข้างในบ่คือ ข้างในคือแก อันนี้คือขาว ใช่เหรอ หน้าคือกันกับพ่อรู้เรื่องเนาะคือว่า
ไอ้เยี่ยมมัน 09
เยี่ยมใช่ไหมเยี่ยม
เห็นอยู่ปู่
เบิ่งหน้า งามบ่เยี่ยม
งามปู่งาม
เห็นบ่เยี่ยม งามบ่ งามอีหลีเลย
ครับ งามครับ งาม
แค่เพ้อเจ้อ เห็นแม่เยี่ยมเรื่อง
ครับปู่
เรื่องคักบ่เรื่อง
ชัดครับ
ยิ้มให้นะคัก
ยิ้มให้งามปู่
เรื่องผู้งาม
ครับ เอาร่วมกันให้งามมันบ่ปู่
ครับ บ่ร่วมหมาแท้ครับ โอ้ย งอ เห็นบ่หำก็เลยวางสายพอเว้าเล่นเว้าหัวหนู หามาบ่มึง บ่ไปดอก บ่ได้ค่ารถ ว่าถ้าเครียดหยัง พ่อคือหารู้ไหมหา
ว่ายามใดบ่ได้จักเทื่อ
บ่ออกดอกค่าหมอลำม่วนหรือว่า ถามได้ว่าจังซั่นลูกได้ว่าจังซั่น โอ้ยอย่าใจน้อยแล้วลูกหัวบ่ร้านอย่าใจน้อย ก็คือให้ดอก เออ เออหำไงหำน้อยคือน้ำไก่เหมือนนะลูกเนาะ เอาหำพอคือให้เด้อ มือให้มาเด้อ มาบ่ทันว่าจะเลี้ยงควายหรือว่าจังบ่เลี้ยงงัววะค่ะ เอ้างานเลี้ยงงัวบ่ลูก เออ มื้ออื่นสิมาอยู่ว่าติ เออ เอาได้เท่าใดก็เอาเด้อหำเด้อ พอสิส่งค่ารถได้ไก่น้อยได้น้อยไก่แล้วเขาช่วงบ่าย 3 หั่นน่ะ ฟังแล้วพอบอกหั่นน่ะ บอกบ่าย 3 ไปเอาที่โมงแลงมันสิได้จังได๋เดี๋ยวนี้ เออ คลิปเก่าคือเก่านั่นล่ะ เออ เอา ให้มันได้ให้ได้มาเด้อ กูว่าให้รักงัวก็ได้ เอา 19 นะหำนะ 19 นะลูกนะ โอเค แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ พ่อยังบ่ว่าง เอา เข้าว่า เอา ไป เปลี่ยนแล้วเห็นบ่ ไปวางไว้บ่
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วนะ
นี่แหละ บอกกับหำเรียบร้อยแล้ว หำคือมาคือว่าซั่น มามื้ออื่นว่าซั่น ขอค่าน้ำมันรถคือพอจะให้คลิปเก่าแล้วว่าเนาะ ให้หำคลิปเก่าเด้อ
ครับผม
แปลว่ายืมมา
ครับ
คือเอาคือบ่ยืม ยืมบ่คือมา
ซื้อตัวปู่
คือจังได๋บ่คือตัวออกมา
เอาไปปลดหนี้ เอาไปปลดหนี้นะปู่
โอ้ เดี๋ยวเอาเขายืมบ่คือนั่นน่ะ
มีครับ สิไปแสนปลดมื้อแลงนี่แหละครับ
บ่มื้อแลงบ่ยืม
ครับ
ให้ค่านั่นน่ะ พ่อครับ พ่อให้
ให้ครับปู่
ให้ค่าอร่อยแล้วถือไปบ่ยืม
ได้ครับ
ร้อยละถือยืม
ครับปู่
เป็นเงินหลายปานใด
40,000 กว่าครับ
โอ้ หาหมื่นคำ พ่อคือได้เปิดขึ้นหลายปานใดว่าคือมึงร้อยละถือ แล้วคือพันบ่ยืม
ครับปู่
คือเป็นหน่อย
อย่างเอีย
เอาจังคือยืม
จังไดปู่
ไปตัดดอกเขาก่อนไป ไป เอาไปให้ดอกเขาก่อนไป 19 บาท ไปยืมไป
ตัดดอก 19 ติปู่
เออ 19 แล้ว มันจะถือได้ ไปตัดดอกเด้อ ไปตัดดอกเด้อ นะลูกเด้อ
ครับ
อ้าว แค่นี้จบข่าวเนาะ
ครับปู่
บ่หลายโตแล้วบ่แค่เองก็ไปมั่วหลาย อ้าว ให้ลูกหลานมีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน อายุวรรณะสุขะพละ เฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ เอาเจริญเจริญทุกคน 18 19 18 แล้วก็
18 19 พี่น้อง
นะ เอาเจริญเจริญลูก
สาธุ สาธุ สาธุ